สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Secret วันนี้จะมาพยากรณ์ คนราศีกุมและลัคนาราศีกุม เนื่องจากดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลังนะครับ ในราศีมังกรเข้าสู่ราศีธนู สามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวนะครับ ได้โดยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ ไม่ได้ทำนายฟรี ถ้าเผื่อจะฟังคำทำนายฟรีนะครับ สามารถติดตามได้ใน YouTube คลิปนี้ได้เลยนะครับ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้จากท้ายหัวข้อ แล้วก็ จากด้านล่าง คำอธิบายใต้คลิปนี้เลยนะครับ เรามาฟังคำพยากรณ์ดาวพฤหัสบดี โคจรพักหรือเดินถอยหลังกันเลยนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองช่วง ช่วงแรกจะโคจร เดินถอยหลังในราศีมังกรนะครับ ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมถึง สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ได้ตำแหน่งนิดหมายถึงการครบรอบ สิบสอง ปีอ่อนกำลังที่สุดในรอบ สิบสอง ปีในราศีมังกรนั่นเองนะครับ จึงต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าอ่อนกำลังไม่พอยัง ถอยหลังอีกต่างหากนะครับ จะเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้นั่นเอง และช่วงที่สองนะครับ จะโคจรถอยหลังเข้าสู่ราศีธนู ซึ่งเป็น ราศีเชื่อมต่อกันแหละนะครับ จะถอยหลังในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ กินระยะเวลาประมาณ หก เดือน จึงต้องระมัดระวังให้ดีเลยนะครับ คือพูดง่ายๆว่าครึ่งปีเลยนะ จากการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีถอยหลังอ่ะในปีที่แล้วจะแค่สี่เดือนเท่านั้นนะครับ ครั้งเนี้ยมากกว่า สอง เดือนเลยนะครับ ระวังให้มากๆ เพราะว่าจะเกิดปัญหาเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับ จากนั้นเรามาฟังคำพยากรณ์ของดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลังกันเลยนะครับ ว่า จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาฟังคำพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีหมายถึงอะไรก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้เข้าใจ ซึ่งเอาแคบๆก็พอเนาะ จะได้ ไม่งงกัน ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะหมายถึงโชคลาภนะครับ จะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็จะหมายถึงความคิดและปัญญา เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลังจึงหมายถึงเราจะ คิด ย้อนทวนอดีตนะครับ ไปถึงสิ่งต่างๆที่เรานั้นเคยทำอะไรผิดพลาด เคยค้างคาไว้ก่อนนะครับ มันยังไม่สำเร็จก็จะไปแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ เพื่อให้มันสำเร็จขึ้นนั่นเองนะครับ หรืออีกนัยยะหนึ่งคือมันจะเกิดการผิดพลาดเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้แหละ แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้มันสำเร็จนั่นเองนะครับ จาก การที่ดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลังเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียอยู่ที่เราสามารถมองเห็นหรือเปล่านะครับ ข้อดีหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือในการ ให้โอกาสในการแก้ไข สิ่งต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อเสียคือ ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นจับตาเพ่งเล็งเราเหมือนกันนะครับระวังให้ดีๆ เป็นลักษณะของการแสดงผลงานของเรานะครับศักยภาพของเราว่าเราสามารถ แก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้หรือเปล่าเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยส่วนมากเขาจะมองกันอย่างนี้นะครับว่า คือปัญหาในลักษณะของเนื้องานเนี่ยมีกันทุกผู้ทุกคนแล้วก็เป็นลักษณะของการเกิดขึ้นเป็นประจำนะครับแต่มันเนื้อหาสาระอยู่ตรงที่ว่าใครเกิดข้อผิดพลาดแล้วสามารถแก้ไขได้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เขาชอบแบบนี้นะครับหมายถึงว่า อพอถอยหลังเข้าสู่ราศีธนูจะได้ตำแหน่งเกษตรหมายถึงความมั่นคงความเข้มแข็งเกิดขึ้นในภายหลังจากที่เราแก้ไขก็เลยกลายเป็นว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะช่วยเหลือสนับสนุนเมตตาส่งเสริมนะครับหมายถึงจะดันหลังเราอะไรประมาณเนี้ยจะให้งานเราเมื่อเป็นงานใหญ่ๆหรืองานที่ต้องใช้ประสบการณ์อะไรประมาณนี้เราก็จะ ได้งานจากสิ่งเหล่านี้ และกุมกระดาวเสาร์อยู่ตลอดนะครับก็หมายความว่าจะเกิด ผล ที่ดียาวนานก็กลายเป็นว่าเราจะถูกจ้างงานเนี่ยไปตลอดนั่นเองนะครับเป็นที่ไว้วางใจของผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ได้โชคได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ดันหลังนี่แหละแต่ข้อเสียคือถ้าเราแก้ไม่ได้เราจะถูก เขาเรียกว่าอาจจะถูกรีไทร์อาจจะถูกพักงานอาจจะถูกนู่นนี่นั่นนะครับมากมายทำให้เรานั้นทุกข์ระยะยาวเพราะดาวเสาร์หมายถึงความทุกข์และก็กว่าจะย้ายราศีครั้งหนึ่งสองปีครึ่งนะหรือเป็นลักษณะของกว่าจะมาบรรจบเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีดังนั้นจึงเกิดผลทุกข์ที่ระยะยาวได้อีกด้วยดีก็ดีระยะยาวเสียก็เสียระยะยาวอะไรประมาณนี้นะครับอยู่ที่ว่าคุณนั้นสามารถแก้ไขได้หรือไม่ได้นั่นเอง ดาวพฤหัสบดีเนี่ยมีตัว ถอยในครั้งนี้มีการแก้ไขได้นะครับก็คือดาวพฤหัสบดีเอง แต่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึง เราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับอย่าหยุดพัฒนาเพราะว่าดาวพฤหัสบดีหมายถึงการเจริญเติบโตนะครับหมายถึงการพัฒนานั่นแหละ เป็นความรู้การเรียนรู้นั่นเองนะครับอย่าหยุดที่จะเรียนรู้และหมายถึงการรวบรวมเอาประสบการณ์ดาวพฤหัสบดีหมายถึงประสบการณ์ด้วยนะครับตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันเนี่ยเอามารวบรวมเรียบเรียงนะครับเป็นเครื่องมือในการแก้ไขในการจัดการบริหาร กับปัญหาต่างๆเพื่อให้มันรอดนั่นเองนะครับให้มัน สามารถสำเร็จได้อะไรประมาณนี้จากสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ผมแนะนำไปนั่นเองนะครับไม่งั้นไม่สำเร็จนะและกลุ่มกระดาวเสาร์เนี่ยวางแผนด้วยอย่าไร้ซึ่งการวางแผนทำอะไรตามใจตนหรือทำอะไรไม่ได้คิดหน้าคิดหลังเนี่ยไม่ได้ดาวเสาร์แปลว่าชัวร์ถ้าเราไม่ชัวร์เราทำไปก่อนเนี่ย มันจะจบกลางคันได้นั่นเองนะครับอย่างนั้นเนี่ยต้องเรียนรู้จนกว่าเราจะรู้หมดแล้วเราก็ลงมือทำนั่นเองนะครับเพราะความชัวร์แล้วมันจะสร้างผลระยะยาวให้เราเกิดความถาวรได้นั่นเอง จากดาวเสาร์นะครับไม่ได้ความทุกข์จากดาวเสาร์คนราศีมังกรนะครับ อ่าขอโทษนะครับคนราศีกุมเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีมังกรจะได้ตำแหน่งนิจ อ่อนกำลังครบรอบสิบสองปีในภพวินาศนะครับต้องระมัดระวังให้ดีนะครับสำหรับคนราศีกุมเนี่ยคนราศีกุมเนี่ยคือพื้นดวงชะตาเนี่ยมักจะต้องไปได้ดีต่างถิ่นเนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งพื้นพิภพหมายถึงธาตุดินที่หนักอึ้งเพราะเป็นธาตุดินต้นธาตุเนี่ยนะครับหมายถึงเวลา เกิดแผ่นดินไหวแผ่นดินสะท้านสะเทือนเนี่ยนะครับจึงดังนั้นราศีกุมเป็นราศีธาตุลมดาวประจำตัวดาวราหูธาตุลมหมายถึง การ อยู่ไม่เป็นที่นะครับการไม่อยู่นิ่งต้องออกเคลื่อนตัวไปและเป็นภพลาภะของดวงโลกหมายถึงแสวงหาผลโชคลาภจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศนั่นเองดังนั้นเนี่ยหยุดติดที่ไม่ดีดังนั้นจึง ดาวเสาร์เนี่ยภพวินาศเนี่ยเป็นราชาแห่งบาปประเคราะห์ด้วยนะครับต้องระมัดระวังตรงจุดนี้พอให้ทุกข์ก็ให้โทษทุกข์มากเพราะเป็นตำแหน่งเกษตรเนี่ยนะครับถ้ามัน ถ้ามันผิดพลาดมานี่คือความทุกข์ยิ่งใหญ่เลยแต่ถ้าเผื่อได้ผลดีก็ดีแบบยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันหมายถึงการตั้งหลักปักฐานการ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้เลยอะไรประมาณเนี้ยเพราะดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเป็นดาวราหูเป็นคู่มิตรกับดาวเสาร์อะไรประมาณเนี้ยเมื่อมันสัมพันธ์กันที่ดีเนี่ยมันจะให้คุณเป็นลักษณะของคู่มิตรที่แบบยิ่งใหญ่ร่ำรวยแบบอสังหานะนะครับใหญ่ๆโตๆได้ก้อนโตลาภก้อนโตเนี่ยนะครับประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำถูกทางไปถูกทางมันดีแน่นอนนะครับแต่จะถอยหลังเข้าสู่ภพลาภะในราศีธนูเป็นเกษตรนะครับราศีธนูเนี่ยก็เป็นราศีแห่งการต้องออกไปจากถิ่นเกิดเหมือนกันนะครับลาภะหมายถึงโชคลาภของคุณเนี่ยของคนราศีกุมเนี่ย ลัคนากุมเนี่ยต้องไปต่างถิ่นเพราะราศีธนูเป็นลูกศรนะครับคนยิงธนูหมายถึงลูกศรที่ยิงจากถิ่นเดิมเนี่ยไปสู่ถิ่นใหม่มันคือเป้าหมายที่เราต้องไปตามฝันตามหวังของเราแล้วเราจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับถ้าอยู่ถิ่นเกิดเนี่ยมักจะเป็นปรปักษ์หรือเขาเรียกว่าไม่เจริญนะครับจะไปได้เจริญคือภพสุภะของดวงโลกหมายถึงความสำเร็จความดีงามความ สุขสบายมาอยู่ต่างถิ่นนั่นเองนะครับสองราศีเนี่ยเป็นราศีแห่งต่างประเทศและภพการเงินราศีมีนเนี่ยอันนี้นอกเรื่องนิดหนึ่งเป็นราศีพฤหัสบดีนั่นแหละนะครับเป็นภพการเงินหรืออาชีพเนี่ยก็อยู่ต่างถิ่นเพราะเป็นภพวินาศของดวงโลกหมายถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนั่นเองนะครับทุกอย่างมันจะรวมลงมาหมดเลยอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยหมายถึงต่างประเทศจะดีกว่าถูกกับดวงชะตาของคุณกว่าใครที่บอกว่าโอ้มันบางทีมันมีความจำเป็นที่จะต้องอยู่นะครับมันไปไม่ได้อันนี้ก็เข้าใจนะครับก็มีโอกาสเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้นแล้วกันนะครับคนบางคนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไปต่างประเทศจะดีหมดนะอันนี้พูดถึง รวมภาพรวมของคนราศีกุม แต่ไม่ได้หมายถึงว่าคนราศีกุมทุกคนจะต้องไปต่างถิ่นนะครับ บางคนเนี่ยดาวพันธุหรือดาวรากฐานชีวิตความสำเร็จของชีวิตเนี่ยมันอยู่ติดที่มันเป็นเกษตรอย่างเงี้ยนะครับ หรือได้ตำแหน่งที่ดีเนี่ยมันก็ควรจะอยู่กับที่ มันไม่ควรจะออกไปจากต่างถิ่น อย่างมากสุดก็แค่แบบว่าไม่ใช่บ้านเกิดอะแต่เป็นลักษณะในประเทศอะไรประมาณเนี้ยก็ได้ หรือใกล้ๆบริเวณเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็พออารมณ์อร่วยกันได้อะไรประมาณนี้ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับ เราจะแก้ไขจากการจัดการนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ และมีตัวช่วยอีกก็คือดาวพุธ ดาวพุธกับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวแห่งความคิดและปัญญาเหมือนกัน แต่มันต่างกันตรงที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยต้องมีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบมีขั้นตอนมันช้า แต่ดาวพุธเนี่ยเอาตัวรอดไว้ก่อน หนีก่อนเป็นต่ออะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ทันท่วงทีแล้วก็อยู่รอดปลอดภัย เพราะจะมัวแต่รอดาวพฤหัสบดีโดนจับก่อนพอดี หรือบางทีได้รับโทษทุกนั้นก่อนเลยพอดีนั่นแหละนะครับ ดังนั้นเนี่ยดาวพุธจะมีอยู่สามตัวที่เราจะต้องเรียนรู้และทำมันให้ได้ คือ หนึ่ง มีสติ การมีสติหมายถึงการจดจ่อกับสิ่งที่ทำ โฟกัสกับสิ่งที่ทำ แต่อย่ามากเกินไปนะ เดี๋ยวจะบอกรอบสองนะครับ การที่จดจ่อกับสิ่งที่ทำหมายถึงการที่เรารู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่ อยู่สถานะ ที่แห่งใดอะไรประมาณนี้นะครับ เราจะได้สามารถจัดการได้ถูกทาง ต่อไปตัวที่สอง ดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำ ก็คือการสังเกต การสังเกตในทางธรรมหมายถึงอายตนะหู ตา จมูก ลิ้น กายใจ ตาเห็น จมูกได้กลิ่น ลิ้นสัมผัส รส แล้วก็หูได้ยิน แล้วก็ มือเนี่ยเป็นการสัมผัสภายนอกที่หยาบๆ ก็กลายเป็นว่า เราจะต้องรู้จักมองสิ่งรอบข้าง เขาเรียกว่าฮวงจุ้ยนั่นแหละนะครับ สิ่งแวดล้อมรอบข้างมันจะมากระทบอะไรกับตัวเรา ยกตัวอย่างเช่น เราต้องรู้จักเลื่อนการฟีดข่าวในโซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อย่อระยะ ย่นระยะ ดาวพฤหัสบดีให้เรียนรู้น้อยลง เพราะถ้าเราจะไปตามดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงเราต้องกระโดดลงไปเรียนรู้กับมันใช้เวลาเป็นปี แต่ถามว่าปีนึงจะรอสำเร็จได้ไหมงานแค่แบบว่าเดือนหน้าต้องสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยต้องต้องเสนอต้อง present แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยจะรอหนึ่งปีมันไม่ได้ถูกไหมครับ ดังนั้นดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งความไวก็คือใช้ตัวช่วยนั่นเองนะครับในการค้นหาเพื่อที่มันก็คือการสังเกตนั่นแหละนะครับ แล้วมันจะเป็นคำตอบให้กับเราได้อะไรประมาณนี้คนราศีกุมฉลาดอยู่แล้วนะครับก็พยายามสังเกตตรงนี้แต่ด้อยดาวพุธนะเพราะว่ามันเป็นคู่ศัตรูกันนั่นเองนะครับแต่ถ้าคุณมีดาวพุธเด่นในดวงเนี่ยถือว่าโอ้โห อย่าว่าแต่ฉลาดเลย คือฉลาดแบบสุดๆหรือแกมโกงได้ด้วยนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยคือการปรับตัวอันนี้ช่วยมากนะครับเป็นลักษณะของการที่เรา ดาวพุธเป็นธาตุน้ำนะครับหมายถึงการเย็นตัวก็จะจับตัวเป็นก้อนสามารถจับต้องได้แต่เนื้อแท้ของเขาเนี่ยเป็นของเหลวพอเวลาถูกความร้อนก็จะอ่อนอ่อนละลายกลายเป็นของเหลวนะครับจับต้องไม่ได้คือเป็นอิสระแล้วก็อยู่ในภาชนะไหนได้หมดนะครับอยู่ในห้วยหนองคลองบึงรูปทรงใดก็เป็นรูปทรงนั้นนะครับสามารถปรับตัวได้เยี่ยมยอดและการเอาสีอะไรก็ตามนะครับลงไปในน้ำเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามสีนั้นหมายถึงการ เข้าได้กับทุกส่วนกับทุก สิ่งนะครับใน โลกนี้อะไรประมาณนี้ก็เลยกลายเป็นว่าการปรับตัว คือการที่ทำให้เรานั้นปล่อยวางมากขึ้นนะครับพอปล่อยวางมากขึ้นเราจะทุกข์น้อยลงแต่อย่าบอกไม่ทุกข์หรือทำยังไงให้ไม่ทุกข์เพราะไม่ทุกข์ไม่ได้เพราะเรายังมีหลักโลภโกรธหลงซึ่งเป็นเครื่องก่อกำเนิดทุกข์ในทางธรรมที่ได้บอกไว้นะครับดังนั้นนะเราปฏิเสธกับสิ่งสิ่งนี้ไม่ได้ดีที่สุดคือการปรับ ตัวนั่นเองนะครับการปรับตัวจะทำให้เรานั้นปล่อยวางมากขึ้นและเป็นทุกข์น้อยลงและ move on ต่อไปได้นั่นเองนะครับนี่ก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ